พี่ตั้งธงกับผมเลยว่าถ้าใช้เงินออกรถ ผมไม่เอา เซ็นไฟแนนซ์วันเสาร์
ท่าน
อนุมัติวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันนี้วันจันทร์รับรถ
ครับผม
ประกันชั้นหนึ่งมีให้ประกันชีวิต
มีครับ
มีค่างวดล่วงหน้ามีให้นะครับทั้งหมดสามอย่างนี้รวมกันแล้วประมาณ โอเคสวัสดีครับพี่สมชายพี่ศักดา
ครับ
มาจากไหนครับ
ลพบุรีครับ
นี่ฮะรถมาจากลพบุรีนะทั้งครอบครัวเลย
อืม
นะครับมาทั้งครอบครัวเลยต้องบอกว่าพี่ศักดานี่ออกรถกับเราเมื่อปีไหนนะ
สอง สองปีที่แล้วครับ
สองปีที่แล้วนะครับออกรถสองปีแล้วกับเซลล์ภูมิเนาะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมกับเซลล์ภูมิเนาะ
ครับ ใช่ครับ เซลล์ภูมิ
โอเคแล้วก็โทรเข้ามาผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เลย <laughs> เพราะว่าโทรว่าอะไรนะพี่บอกไงนะ
บอกว่าผมอยากได้รถครับ
อ๋ออยากได้รถผมมีพี่คนหนึ่งอยากได้รถ
ครับ ครับ
นะครับช่วยได้ไหมนะครับโอเคแล้ว
ครับ
พี่สมชายก็คือเจ้าของรถคันนี้นะนี่ฮะยูสุคันนี้เลยนะครับพี่เป็นไง
ถูกใจมากเลย
วันนี้ถูกใจมากถูกใจเรื่องอะไรบ้างพี่
ชอบชอบชอบ เรื่องที่ว่าโอนได้ไวอะไรไวนี่ครับ
เซ็นไฟแนนซ์วันเสาร์
ท่าน
อนุมัติวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์รับรถ
วันอาทิตย์ ครับผม
นะครับรวดเร็วมาก
ครับ
ดูอยู่หลายเต็นท์ เป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อยหลายเต็นท์เต็นท์อื่นเป็นยังไงบ้าง
เขาพูดแบบไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอกครับไม่เหมือนที่นี่ที่นี่พูดง่ายครับไอ้นี่ง่ายด้วย
อ่า พูดง่าย
ครับ เข้าใจง่ายแล้วก็ให้ให้ไว
ให้ไวเข้าใจง่ายเอกสารเยอะไหม
ครับ ไม่ไม่เยอะ
ใช้อะไรบ้างพี่
แค่ไอ้ใบรับรองเงินเดือนแล้วก็ใบสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสามอย่างก็โอเค
แค่นี้เองนะครับ
ครับผม
แค่ใบรับรองเงินเดือนพี่สมชายทำอาชีพอะไรฮะ
รับจ้างทั่วไปขับรถ
รับจ้างทั่วไปเครดิตมีไหม
ครับ ก็ <laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยเครดิตก็ไม่มี
ครับผม มีแต่ไอ้ใบสลิปเงินเดือนมาออกเลย
มีแต่ใบรับรองเงินเดือนใบเดียวนะครับ
ครับผม
แล้วพี่ตั้งธงกับผมเลยว่าถ้าใช้เงินออกรถ ผมไม่เอา <laughs> ใช่ไหม
ครับผม
ตอนแรกผมบอกว่าไม่มีเครดิต
อืม
น่าจะต้องดาวสักสองหมื่นมั้ง
อ่า
พี่บอกงั้นขอขอไว้ก่อนขอพักไว้ก่อนผมก็เลยหาทางช่วยว่าจะทำยังไงให้ให้ให้ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถ
ครับ
วันนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทครับ
สามร้อยหกสิบห้าบาท
สามร้อยหกสิบห้าบาทสามร้อยหกสิบห้าบาทนี่ไม่ใช่เงินดาวนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะลูกค้าได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังประกันชั้นหนึ่ง
ครับผม
มีให้นะครับประกันชีวิต
มีครับ มีครับ
มีให้ ค่างวดล่วงหน้า
สาม
มีให้
มีให้นะครับทั้งหมดสามอย่างนี้รวมกันแล้วประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าจ่ายแค่สามร้อยหกสิบห้าบาท
ใช่
เป็นไงพี่
ขอบคุณมากเลยครับครับครับ
ขอบคุณมากๆ <laughs> ขอบคุณเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับขอบคุณเต็นท์อื่นติดต่อไว้ก่อนนะครับฝากเซ็นอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ของผมแซงทางโค้งไหมป๊าด
<laughs>
รับรถ
รับรถเลยครับ
<laughs> ที่อื่นยังไม่รับรถนะ
สาม สามวันสามวันรู้เรื่อง
สามวันแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับของผมนะครับวันเดียวนะครับใครอยากได้รถเร็วแบบนี้นะครับอนุมัติไวแบบนี้เอกสารง่ายแบบนี้นะครับอันนี้คือการ
ครับ
confirm เลยว่ายืนยันว่าเป็นจริงเพราะคันนี้สองคันแล้วจากลพบุรีนะครับสองคันแล้วจากลพบุรีนะครับเดี๋ยวมีแคมเปญพิเศษให้สำหรับพี่ศักดานะครับพี่ศักดาออกรถไปหนึ่งคันแล้วนะครับแนะนำไปหนึ่งคันเป็นสองคันนะครับถ้าเอามาอีกสามคัน ผมมีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะครับ เที่ยวภูเก็ตฟรีนะครับสามวันสองคืนพร้อมที่พักพร้อมอาหารเช้านะครับโรงแรมห้าดาวนะครับมูลค่าประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับไปทั้งครอบครัวเลยให้ไปทั้งครอบครัวไม่ได้ไปคนเดียวนะ
ครับครับ
ให้ทั้งครอบครัวนะ
ครับผม
<laughs> จะพาก๊กพากิ๊กไปไม่ไม่ไม่เป็นไร <laughs> พูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอก
ครับผม ครับ
อ่ะโอเควันนี้ให้ความรู้สึกหน่อยพี่สองคนสองคนเลยให้ความรู้สึกหน่อยว่าออกรถที่นี่เป็นไงบ้างสองคันแล้ว
ก็ดีใจครับมี
อ่า
ใจดีใจครับ
ความรู้สึกดีใจแล้วก็ มันภูมิภาคภูมิใจครับที่ว่าเราได้รถดีๆไปใช้ครับ
ครับแล้วรถคันนี้รถมือเดียวด้วยนะอ่าผมโชว์ให้ดูแล้วนะครับอ่า
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลย
อ่าพี่ศักดาพี่สมชายนิดนึง
ครับ
เป็นไง
พูด พูด มัน
พูดยากพูดไม่ออกดีใจนะดีใจ
พูดไม่ออก <laughs> ครับผม
ดีใจครับ
พูดไม่ออกดีใจพูดไม่ออกโอเคก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับ
ครับครับผมครับ
ที่เชื่อใจนะครับไว้ใจผม
ครับ
ครับครับ
นะครับก็ใครมีอะไรนะครับอยากปรึกษาแบบพี่เนี่ยตอนแรกอยากว่าไม่เอาเงินดาวน์นะครับผมก็พยายามช่วยทุกทุกวิถีทางนะครับไม่อยากใช้เงินรถก็จะช่วยทุกวิถีทางนะครับขอเพียงลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับผมยินดีช่วยทุกอย่างนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ห้า สาม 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 นะครับรับการคุณภาพได้เลยฮะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้อีกด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อย่า ครับ ครับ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 